ฉู่ฉี่ไก่กรอบสูตรของแม่นะครับ ชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ดูสีสันฉู่ฉี่เนียนๆเลยนะครับคุณผู้ชม
หัวกะทิของคุณยายนะคะ นี่นะคะ
อืม
อร่อยอ่ะ
<laughs> สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกันตอนเช้าเช่นเคยนะครับ วันนี้พัตเตอร์มาแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้กำลังรอยายมานะครับ ใช่ไหมครับลูก
ใช่ครับ
อืม เป็นไงครับ
จาม
หิวหรือยัง
หิว แล้วหิวไข่ ไข่ในหิน
<laughs> อื้อหือหิวไข่ในหินเหรอลูก <laughs> เดี๋ยวพ่อเอาให้กิน
ใช่
โอเคไหม
เอาไข่
วันนี้มีไข่ดราก้อน
ไม่ใช่ เรียกว่าไข่ในหิน
ครับ ไปหายายกันครับ
อร่อยอ่ะ
<laughs> มาครับ แม่มาแล้วครับคุณผู้ชม เมื่อกี้พัตเตอร์เปิดคลิปให้แล้ว
เอาละ
<laughs>
มาค่ะ
วันนี้ เป็นเมนูไก่นะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่ เป็นไก่ชิ้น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 นะครับ
ค่ะ
ไม่ดิบใช่ไหม
มาค่ะ
ทำอะไรกินแม่
วันนี้คุณยายจะทำไก่ฉู่ฉี่ไก่กรอบ
ฉู่ฉี่ไก่กรอบ
ใช่ค่ะ
อุ้ย เดี๋ยว ไก่กรอบแล้วฉู่ฉี่อีกที
ค่ะ
อุ้ย น่าสนใจนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดไก่ให้กรอบแล้วเราก็จะมาฉู่ฉี่นะคะ
อืม
นี่นะคะ
มีอะไรมั่งแม่
เครื่องปรุงไก่ของคุณยายนะคะ ครึ่งกิโลนะคะ อันนี้สำหรับน่องนะคะ
ครับ
น่องกับสะโพก
ไก่ในหินนะ
สี่สามชิ้นนะคะ นี่นะคะ
ครับ
ครึ่งกิโล แล้วก็จะมีแป้งทอดกรอบห้าช้อนโต๊ะ
อืม
น้ำตาลมะพร้าวหนึ่งช้อนโต๊ะพริกแกง หนึ่ง สองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้พริกแกงของคุณยายตำเองนะคะ
ครับ
น้ำปลานะคะ น้ำมันนิดหน่อยนะคะ แล้วก็จะมี ใบมะกรูดซอยกับพริกแดงซอยนะคะเพื่อเอาไว้
อืม
แล้วก็จะมีกะทิ สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ อันนี้เฉพาะหัวกะทิเลยนะคะ
อืมพริกแกงตำเองนี่คุณผู้ชมย้อนไปดูได้นะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
แม่ทำไว้แล้วนะครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ มาเค้าไก่ก่อนนะคะ นี่นะคะไก่ของคุณยายลงเลย
อืม
นี่นะคะ อืมค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะ เค้าแป้งก่อนนะคะ
อ๋อ คลุกแป้งแห้งนะครับ
ค่ะ นี่นะคะ
ฉู่ฉี่ไก่กรอบนะครับคุณผู้ชมวันนี้
ค่ะ
อืม น่าสนใจ น่าสนใจ ช่วงนี้ผมกับแม่ก็หาอะไรทำไปเลยนะครับ แล้วก็มีบางอย่างก็ทดลองทำไปนะครับคุณผู้ชม
<laughs> นี่นะคะ แป้งแห้งนะคะ
อืม
ช่วงนี้สถานการณ์น้ำบ้านท่านผู้ชมเป็นยังไงบ้างคะ
อืมช่วงนี้
อันนี้อะไรอ่ะแม่
ถ้าอย่าน้ำถ้าอย่าไหลไปภาคกลางนะครับ
นี่นะคะ ไก่ของคุณยายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
อืม
มาค่ะ
เปิดแก๊สแล้วครับ
ยายจะเอาไก่ลงเลยนะคะ
แล้ว
ไก่ลงเลยครับ
แล้วเหรอกินน้ำด้วย
ชิ้นเป็นชิ้นอย่างนี้เลยนะครับคุณผู้ชม ทับกันได้เลยเนาะแม่เนาะเดี๋ยวเราคลี่กันออกกันอยู่แล้วเนาะ
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ไหม
อืม ดูพัตเตอร์ครับ <laughs>
ไปโรงเรียนไป
หายไข้แล้วนะครับ
สวัสดีครับพัตเตอร์ไปโรงเรียนก่อน
บ๊ายบาย
<laughs> พัตเตอร์ไปโรงเรียนแล้วครับ
เย็นเจอกันนะครับ
ดูไปแล้วเนี่ย ไปดูที่
ตั้งใจเรียนนะโลก
คุยอะไรกระซิบกระซาบกับแม่เขา
<laughs> อืมนะครับเดี๋ยวเรารอไก่เซตตัวครับแล้วเรามาพลิกกันครับคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ไก่ของยาย
เริ่มเซตตัวแล้วครับ
เริ่ม เริ่มเซ็ตตัวแล้วนะคะ
ทอดไก่นะครับคุณผู้ชม
เราทอดให้จนเหลืองก่อนนะคะ
อืมเวลาคุณผู้ชมไปทำก็ทอดไปเรื่อยๆอย่างนี้แหละครับโดยใช้ไฟแบบไฟกลางนี่แหละครับ
ค่ะ ไฟกลางนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวไฟแรง
อืม
แป้งก็จะไหม้แล้วก็ไก่มันยังไม่สุกนะคะ
ทอดไปพลิกไปนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูกันครับเอาสีสันประมาณไหนครับผม ครับนี่เราก็ทอดไปเกือบสิบนาทีแล้วนะครับ
นี่นะ ค่ะ ค่ะ นี่นะคะ ไก่ของคุณยาย
อืม
ก็จะเริ่มเหลืองยายจะเร่งแก๊สแล้วนะคะ
เร่งไฟเพื่อไล่น้ำมันครับเหมือนเดิม
ค่ะ ค่ะ
อืม พัตเตอร์ก็ไปโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม
<laughs>
วันนี้ไม่ได้อยู่ชิมด้วยแล้วเนาะ
พอดีอันนี้น้องกินไม่ได้นะคะ มันเผ็ด
<laughs> อืมโหถ้าอยู่ด้วยนี่ ไก่กรอบนี่แหละครับ <laughs> ชอบมาก
ชอบมาก เวลาออกไปข้างนอกนะซื้อแต่หนังไก่กรอบเลยค่ะ ท่านผู้ชมน้องอ่ะ
อืม
นี่นะคะ ไก่ของยายเริ่มสีสวยแล้วนะคะ มาค่ะ
เรียบร้อย
ค่ะยายตัก
ในส่วนของไก่นะครับ
ค่ะ ยายตักขึ้นเลยนะคะ นี่ค่ะ
อืม อันนี้เขายังไม่อมน้ำมันด้วยนะครับคุณผู้ชมเวลาเร่งไฟทีหลังอย่างเงี้ย
ค่ะ
เหมาะมากเลยครับ
นี่นะคะ
เรียบร้อยในส่วนของการทอดไก่ครับผม
ค่ะ มาค่ะ นี่นะคะ นี่คุณยายจะทำน้ำฉู่ฉี่นะคะ ยายเปิดไฟอ่อนไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ
อืม
วันนี้คุณยายจะใช้น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เพื่อผัดพริกให้หอมเลยนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ วันนี้แม่ใช้น้ำมันนะครับ ปกติแม่ใช้กะทินะเนี่ยแต่วันนี้ใช้น้ำมันนะครับ
ใช่ใช่ใช่วันนี้ วันนี้ใช้น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ผัด
น้ำมันหมูนะครับ
ค่ะ
อืม
ตอนนี้
เร่งไฟแล้วครับ
นิดนึงนะคะ เร่งไฟนิดนึง เดี๋ยวเราผัดพริกให้หอมก่อนนะคะ พริกของยายเริ่มหอมแล้วนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะค่อยๆใส่น้ำมันลงไปหน่อยนะคะ เอ้ย
อืม
กะทิลงไปหน่อยนะคะ
กะทิ อืม
ถ้าเราคั่วแบบนี้เราต้องเอาไฟอ่อนสุดๆเลยนะคะ
อืม
ค่อยๆ ค่อยๆใส่กะทิค่ะ
เดี๋ยวมันจะไหม้ใช่ไหมแม่
ค่อยๆใส่กะทิลงไป ทีละหน่อย นะคะ
นี่สำหรับฉู่ฉี่นะครับ
ค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แต่
ตาลมะพร้าวครับผม
แต่คุณยายจะใส่ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวกลัวยายกลัวมันจะหวานเกิน ยายเอาแค่นี้พอก่อนนะคะ
อืมครับ น้ำตาลมะพร้าวมันยังไม่หวานแหลมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ แต่ฉู่ฉี่ส่วนมากก็จะใช้ออกหวานๆนิดๆนะคะ
อืม ใช่ใช่
น้ำปลานิดหน่อยนะคะ
ตอนนี้กลิ่นหอมๆพริกแกงนะครับ
ค่ะ
พริกแกงนะครับคุณผู้ชม ลองย้อนไปดูได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ข้างบนไว้ให้ พริกแกงเผ็ดนะครับ
ค่ะ คุณยายตำเองนะคะ
อืม ทำเองปลอดภัยนะครับ
ค่ะ
นี่แม่เริ่มเติมกะทิแล้วครับ
ค่ะ ค่อยๆเติมกะทิลงไปนะคะ
อืม เนื้อสวย พริกแกงตำเองก็ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สะดวกก็จับใส่เครื่องปั่นก็ได้
ค่ะ ยายจะแตะชิมนิดนึงนะคะ ออกหวานนิดนึงนะคะ ออกหวานๆนะคะ พอดีเลยนะคะคุณยายจะใส่น้ำปลานิดหน่อย
อืม
เพราะว่าคุณยายตำพริกแกงเองคุณยายจะไม่ใส่ ถ้าใส่เกลือเยอะบางทีเราไปทำอะไรแล้วมันจะเค็มเกิน เดี๋ยวเราค่อยมาเติมมาทีหลังนะคะ
อืม หอมๆนะครับแตะชิมอีกรอบครับ
อืมเอาละค่ะ
ได้แล้วใช่ไหม
ค่ะ นี่นะคะ
อืมกลิ่นหอมดีครับ
นี่ค่ะ
นี่นี่แม่ทิ้งไว้นิดนึงนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะเอาไว้โรย ข้างบนนะคะ โรยหน้า มาค่ะ ยายจะใส่ใบมะกรูดลงไป
เครื่องฉู่ฉี่มีไม่เยอะนะความจริงอ่ะ
ค่ะ แบ่งเป็นสองส่วนเลยนี่นะคะ เดี๋ยวนี้ไว้ไว้แต่งหน้านะคะ นี่ค่ะ
อืมครับ อืม ดูสีสันฉู่ฉี่เนียนๆเลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ คุณยายจะพอแล้วนะคะ นี่ค่ะ คุณยายปิดแก๊สแล้วนะคะ
อืม
ค่ะ นี่นะคะ
ง่ายๆครับ
ค่ะ คุณยายจะ ตัก
อ๋อตักใส่จานก่อนเลย
ค่ะ น้ำฉู่ฉี่ตักใส่จานก่อนนะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ตอนนี้เราจะจัดจานกันแล้วครับ
มาค่ะ
อืม อืมน่ากินนะแม่ น้ำเกนไก่กรอบนะครับปกติฉู่ฉี่เนี่ยเขาจะทำกับพวก พวกปลาใช่ไหม
ใช่ค่ะ พวกปลาทูปลา ได้ทุกอย่างนะคะ ไม่อาหารอะไรทุกอย่างถ้าเรามาดัดแปลงเองได้อะมันน่ากินหมดเลยนะคะ แล้วเราก็ทำกินเองนะคะ สดๆใหม่ๆ
อ๋อ
นี่นะคะ
นี่
นี่ค่ะ ก็จะเอาที่เหลือ
อ๋อที่เหลือโรยหน้านะครับ
ค่ะ นี่นะคะ ราดลงไปเลยค่ะ ถ้าท่านผู้ชมแบบฉ่ำๆท่านผู้ชมก็ลงเอาไปคลุกลงไปคลุกได้นะคะ นี่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
อื้อหือ อืมคุณผู้ชมเมนูนี้น่าสนไหม
นะคะ
มันก็เหมาะดีนะเนี่ย โรยใบมะกรูดนะครับ แค่ผมได้กินของแปลกทุกวันเลยครับ <laughs> แม่นี่หาทำเนาะเนี่ย
<laughs> ยายก็สรรหาไปทั่วนะคะ คุณท่านผู้ชม นี่นะคะ
อืม
มาค่ะ
นี่แม่วางใบโหระพาด้วยนะครับ โหระพาหรือใบพริกเนี่ยแม่
นี่นะคะ ใบโหระพาค่ะ
อืม โอ้กะทิราดอีกที
โรยด้วยกะทิหัวกะทิของคุณยายนะคะ
อื
นี่นะคะ
ม อืมเป็นกะทินะครับคุณผู้ชม อือหือ ดูท่าจะฉ่ำๆนะครับจานนี้
นี่นะคะ
อืม
หิมะตกนะคะ หิมะ หิมะตกบนใบไม้นะคะ
ครับผม
นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ
เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ ฉู่ฉี่ไก่กรอบสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
มาค่ะ อ๋อ เดี๋ยวคุณยายหาที่มันนิ่มๆหน่อยนะคะ
อืมแม่จะชิมได้หรือเปล่านะครับแบบนี้
เพราะว่าคุณยายก็ชิมน้ำเลยค่ะ นี่นะคะ
อืมเออชิมน้ำได้ชิมน้ำได้
ชิมน้ำก่อนนะคะ
ค่อยๆชิมกันไปครับ
ค่ะ นี่นะคะ
แม่นี่ใจถึงมากเลยนะครับคุณผู้ชม บอกแม่ไม่ต้องชิมอันนี้ก็ได้ไม่เป็นไรแม่บอกเดี๋ยวมันไม่ครบ
อื ม หอมกะทิแล้วก็หอมใบมะกรูดนะคะ
อืม
แล้วพริกพริกแกงของคุณยายตำเองนะ หอมมากเลยค่ะ
อืม
รสชาติก็จะออก หวานนิดๆ ออกเค็มปลายๆหน่อยเดียวนะคะ หอมมากเลยค่ะ หอมพริกแกงนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะลองชิม
อืม
เนื้อไก่นะคะ เอาตรงที่มันนิ่มๆนะคะ นี่นะคะ
อืม เดี๋ยวรอแม่ได้ฟันเดี๋ยวผมพาเคี้ยวเลยครับ อืม
นี่นะคะ
ใส่กับน้ำหน่อยนะครับ อื้อหือ
อืม
เหมาะ
อร่อยมากกินกับเนื้อไก่นะคะ
นี่คุณผู้ชมดูสีสันนะครับ
หอมมากเลย
แล้วเป็นฉู่ฉี่นะอันเนี้ยโอ้โห
ค่ะ
มาชิมกันเลยครับเหมาะมาก มาครับคุณผู้ชม เมนูเด็ด ฉู่ฉี่ไก่กรอบโอ้โห
ค่ะ
สุดยอด
ทำให้ลูกกินนะคะ
อืม
อร่อยอร่อย คุณยาย
ถ้าจะเข้ากันกับน้ำฉู่ฉี่แล้วหอมมากเลยนะครับ น้ำฉู่ฉี่อ่ะ
คุณยายเคยไปกินที่ไหนมานะ ที่
อื้อหือเข้มข้น
เออที่ที่บางแสน หลานพาไปกินมาร้านอาหาร
เนาะตรงนั้นเนาะ
ค่ะคุณยายคุณยายก็เลย จำนึกขึ้นมาได้จำเอา
อืม
<laughs> คุณยายก็สรรหาไปเรื่อยเลยค่ะ นึกนึกอะไรได้ก็นึกเคยไปกินอะไรได้มาก็ เอามาทำให้ลูกกิน
เข้ากันมากเลยครับคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะครับโหรสชาติอร่อยจริงๆ
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมลองไปทำพริกแกงสูตรแม่ดูนะครับ อร่อย
อร่อยค่ะ อร่อยนะคะน้ำพริกหอม เราก็ตำ แค่กินสักมื้อสองมื้อ ไม่ต้องตำเยอะนะคะ นี่คุณยายก็ตำแล้วก็ ใส่กระปุกไว้ กิน
อืม
ทำสองรอบสามรอบหมดแล้วเราก็ทำใหม่
อืม
เราจะได้กินของใหม่ๆนะคะ
อืม อร่อย ผมชิมไม่หยุดเลย
<laughs>
มันเข้ากันกับน้ำฉู่ฉี่นะครับ
ใช่ใช่จะออกหวานหวานนิดๆหวานแล้วก็มันจะมีเค็มแบบติดติดปลายหน่อยเดี๋ยวไม่ไม่ไม่เค็มปี๊ด
อืมแล้วพริก อืม แล้วพริกแกงนี่แม่ใส่กะปิด้วยเนาะ
ค่ะใส่กะปิ
มีกะปิด้วยหน่อยๆนะครับอืม
ค่ะ
อย่างนี้เลยครับคุณผู้ชมอร่อย
ลูกวันดีนะคะ ก็จะกินชิ้นใหญ่ๆเลยคุณยายกินชิ้นนิดเดียว
อืม
<laughs> อร่อย
อร่อยอ่ะ อร่อยมากครับ อืม
น้องไปโรงเรียนแล้วไม่มีคนกลัวแล้วค่ะวันนี้ <laughs>
อืม
อร่อยมาก
วันนั้นที่ทำต้มยำไข่ในหินนะครับคุณผู้ชม จำได้ไหมครับ วุ่นวายมาก
<laughs> วุ่นวายตั้งแต่เริ่มจนจบเลยนะคะ
<laughs> อืม
ช่วยขยำหมูด้วยอะไรด้วยเสร็จเลยนะคะ
แต่ผมจะไม่ห้ามอะไรเขาเลยนะครับ ผมพยายามที่จะเปิดจินตนาการเขาให้เต็มที่
ค่ะ ค่ะให้น้องอยากน้องได้ทำให้เขาอยากจินตนาการอะไรอยากให้เขาทำนะคะทุกอย่างทุกวันนี้เขาอยากทำอะไรก็ทำบางทีก็กินข้าวหกเลอะเขาก็วิ่งมาคว้าไม้กวาดกับที่ตักไปเลยนะไปกวาดเองนะคะว่าเขาบอกมันเลอะนะ
อืม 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 เก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
อ๋อวันนี้ผมชื่นใจฉู่ฉี่ไก่กรอบมากเลยนะครับคุณผู้ชมนี่กินกับข้าวนี่
<laughs> อร่อยมากค่ะ
หมดหม้อแน่นอน
ค่ะ
อร่อยขนาดนี้
ค่ะ
ลองไปทำกันดูนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะแม่เนาะ
ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกนะคะ วันนี้ ฉู่ฉี่ไก่กรอบแสนอร่อยของคุณยายนะคะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย